และด้วยความที่เราอยากกิน bubble milk tea มากค่ะทุกคนแล้ว ในขณะที่เรากำลังสั่งแมคโดนัลล์ใช่ปะเราก็เห็นผู้หญิงคนนึง กินชานมไข่มุก ฉันก็แบบโอ้ นี่แหละสวรรค์ของฉันจะต้องได้กิน bubble milk tea แล้วเราก็ค้นพบ ว่า มันอยู่ไหนวะ ตอนแรกก็คือเนี่ยเดินเข้าซอยมาก็หาไม่เจอ เดินเลยก็หาไม่เจอแต่หมุดมันปักอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูว่าทางเข้าไปซื้อ bubble milk tea ที่เนี่ยนึกว่าแบบบ้านกริฟฟินดอร์มหัศจรรย์มาก อยู่นี่ เราเดินเลยไปได้ยังไง อยู่ด้านล่างนี้จ้ะ ไปกัน นี่มันเป็นทางลงข้างล่างไปแบบนี้ เผื่อใครมาเบิร์นนะ แล้วอยากจะกินชานมไข่มุกตอนนี้นะคะ ก็ อยู่นี่เลย ลงข้างล่างไปเลยค่ะ ไปสั่งก่อน
Sorry. Uh, lychee. Lychee, sorry. <laughs> Yep.
ร้านน่ารักมาก
Uh, medium. Medium. Okay, yeah. Uh, will be uh, fifteen forty, please. Thank you.
ร้านนี้จ้ะ ทางชา
Thank you very much. Thank you.
This one ได้แล้วทุกคน เอ่อ brown sugar bubble milk tea นะคะ Yeah, thank you. เดี๋ยวไป test เดี๋ยว ได้มาแล้วค่ะทุกคน มันมันไม่เย็นเลยอ่ะ แบบที่นี่เขาให้น้ำแข็งน้อยอ่ะ ก็แบบกินได้อะเนาะ โอเค not bad but not wow like โอเค เม็ดเขาไม่หวานเลยอ่ะ ไม่หนึบอ่ะ แก้ขัดแล้วกันนะคะ